จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง 7 HD ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
คู่ต่อไปครับสาย L ครับวัดสุทธารามจะพบกับสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยมครับ ตารางคะแนนครับตอนนี้เบญจมราชานุสรณ์เข้ารอบไปแล้วครับทั้งสองทีมก็เล่นเพื่อศักดิ์ศรีนะครับ
และนี่เป็นการแข่งขันของสาย L นะระหว่างสายเลือดเทาแดงเขตคลองสานโรงเรียนมัธยมวัดสุทธาราม และจะต้องมาเจอกับพิกัดลับย่านอโศกค่ะโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยม ชูสองนิ้วสู้ตายกันเลยนะคะอ่ะสู้กันให้เต็มที่กันเลยค่ะ
กองเชียร์ครับ ที่มาเชียร์กันอยู่ครับ นี่ครับ กำลังหาอยู่ครับนี่ ใช่ครับนั่นแหละครับ <laughs> อาจจะงงอยู่
ครับเวลาแบบว่าถ้าเขายังไม่รู้ตัวเลยช่างภาพเลยจะถ่ายค้างไว้ถ้ารู้ตัวจะตัดเข้าเกมทันทีนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ
นี่ครับมาเป็นคู่ครับ อ่า
เนี่ยขยันจับซะด้วยเขากำลังจะแต่งหน้าเลยนะเดี๋ยวเราให้เวลาแต่งหน้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่า อ่า
แล้วเดี๋ยวให้มาถ่ายใหม่
อ่า
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
อ่า
ร้องออกมาอีกแล้วแมวเยอะเหลือเกินแถวนี้
วันนี้แมวอยู่ไกลเราหน่อยแมวอยู่ฝั่งโน้น
นี่ฮะนี่ทีมงานนะฮะทีมงานของวพนะเอามาแข่งกันดีกว่าครับมาดูเกมดีกว่าครับ เพลินไปหน่อย เอาครับ สาธิตมศวได้บอลครับจังหวะนี้ชูเรียบร้อยครับ
เป็นคะแนนครับ นำก่อนเลยครับ นำ1-0 ครับสาธิตมสวครับ
เอาครับ โอ้ครับ ชูลูกนี้ไม่ลงและ rebound ได้โดยทางด้านของ สุทธารามครับ ครับ ยังไงครับยึกยักอยู่และชูจังหวะนี้ไม่ลง น้องปื้มได้บอลครับ ปื้มยังไงครับ และขึ้นเองแล้วมันติดปากห่วงแต่ได้ฟาวครับ ตามบอลจังหวะนี้ด้านซ้ายครับ แม่โดนตีไว้ก่อนเลยปล่อยบอลครับ ชูจุดโทษหนึ่งลูกครับ เรียบร้อยครับ คะแนนแรกของทีมมาแล้วเสมอกัน 1-1 และเหวี่ยงออกมาครับแม่จะมาหาแอดปุ๊กครับ
อยากให้แอดบุ๊กเล่นด้วยครับลูกนี้
แอดปุ๊กกำลังถ่ายอยู่เลยครับ <laughs> ลง TikTok ครับดาว TikTok แอดปุ๊กครับ จังหวะนี้ชูดไม่ชูดข้ามมาน้องบอสตันไม่ ขออภัยครับ <laughs> ไม่ลงครับ พลิกมาลูกนี้ขึ้น <laughs> โอ้ย หน้าหงายครับ โอ้โหฟาวครับ
เพชรได้ฟาวครับได้ชูลูกโทษครับจังหวะนี้
นี่ครับดูครับโอ้โหไม่ได้โดนหน้าแล้วครับโดนแขนเลยฮะแต่มันหงายได้เหมือนกันครับ โดน ลงไปครับ ครับ เอาขึ้นลูกนี้
แม่ยัง แล้วลูกนี้เป็นบอลของทาง สาธิตมสวครับ
ผมเพิ่งได้รายชื่อตอนนี้เริ่มคุ้นชื่อแล้วนะครับสาธิตมสว น้องหนาวครับจะได้เปิดมา ข้ามมาให้ทางด้านซุงยังไงครับให้หนาวอีกทีหนาว ขึ้นไม่ขึ้นเฟดมาลูกนี้ไม่โดนห่วงแต่ว่าบอลเปลี่ยนฝั่งไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับบอสตันพลิกมา เพชรไม่ชูดข้ามมาแล้วยังไงให้เพื่อนอีกที เวลางวดแล้วนะครับเวลางวดแล้วแล้วก็นั่นแหละฮะช็อตคล็อกหมดไปครับ
เป็นบอลของสาธิตมสวครับ
น้อง
บอสครับ
บอส
บอส
ครับ บอส ชูลูกนี้ไม่ลง แล้วก็คืนมาครับ ขวาเข้าไปแล้วก็ยังไงบอลหลุดมือ จะชูดไม่ชูดขึ้นลูกนี้ลงไปครับ
มาครับคืนนำ4-1นะครับวัดสุทธารามครับ สาธิตมสวดูจังหวะนี้บอสแหมพยายามจะหมุนไม่ได้แล้วขึ้น ลงไปครับส่งครับไล่มาเป็น2-3ครับ วัดสุทธารามครับหาจังหวะอยู่วางลูกนี้ลงที่ขวาเหมือนโดนบล็อกครับ แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ลงครับเป็นทางสาธิตมสวครับ rebound ได้ครับ แล้วขึ้นจังหวะนี้ได้ฟาวลงครับบาออสครับตีเสมอให้สาธิตมสวครับ
ดูจังหวะขึ้นครับแม่มันกระแทกแล้วครับ คือน้อยครั้งแหละครับที่สมัยบาส5คนเขาเรียกอะไรนะฟาวแท็กใช่ไหมฮะ
ครับ
ในบาส3-3นี่ไม่มีนะครับไม่เห็น นี่เป็นฟาวเกมลุกมากกว่าเอาครับ หมุนมาลูกนี้ rebound ได้ <laughs> เอาแล้วทำได้ดีครับน้องเพชร ข้ามลูกนี้แหมว่ายหลังมาจะให้ผู้ตัดสินครับผู้ตัดสินบอกไม่ได้เล่นด้วยครับอยู่นอกสนามไปแล้วนะครับ
ผิดองศาเยอะนะครับ
ครับ <laughs> เป็นเหลี่ยมครับเป็นเหลี่ยม
มาครับเพชรครับ ยิง2คะแนนครับ สั้นไปครับ อยู่ที่เพชรอีกทีครับ เพชรชิงไปลูกนี้ได้ฟาวลงครับแอนวันครับแม่
นำห่างออกไปครับเป็น5-3ครับดูครับข้ามมาลูกนี้ขึ้นหลอกก่อนจังหวะหนึ่งนะครับ rebound ได้อีกแล้วครับเพชรอ้าวแล้วก็เป็น
บอล
rebound ได้อีกครับ วัดสุทธารามนี่ อ้าวครับเสียบอล ยังไงดีครับสาธิตมสวขึ้นลูกนี้ double clutch เรียบร้อยครับโอ้โห
ได้ยินเสียงถึงนี่ครับโอ้ ตีฟาวแน่นอนครับ
ครับ
นี่ครับ reverse
ไอ้ทรงครับขึ้นไปครับ
ไล่มาเป็น4-5ครับสาธิตมสวครับ ส่งครับไม่ลงครับแล้วยังเก็บได้ครับตุงหาจังหวะอยู่ขึ้นชูลูกนี้ไม่ลงครับได้มีนิดนึงครับเพชร rebound ได้ดีได้เพื่อนครับ เพื่อนหาจังหวะ ชูลูกนี้ลงไปครับเป็นนางปลื้มครับนำ6-4ครับวัดสุทธารามครับ
แล้วก็เป็นทางด้านสาธิตมสวได้อยู่ครับยังไงครับจะเล่นยังไงดีข้ามบอลลูกนี้แม่เธอไปส่งมาติดเพชรดึบเลยครับแล้วก็ข้ามจังหวะนี้พอโดนล้วงหลังบอลหลุดไปครับ แล้วก็ฟาวครับ โดดที่หลังโอกาสฟาวสูงนะครับ นะครับขอโทษขอโพยครับ เอาครับน้องหนาว น้องหนาวมาให้นาจา นาจาพยายามจะส่งให้หนาวครับแต่ว่ามันติดครับแล้วก็ได้บอลถึงหนาวด้วยครับแล้วก็วางลงไปครับง่ายๆครับ บอลมาที่ มัธยมวัดสุทธาราม มาที่เพชร แม่มันก้าวเกินไปก้าวหนึ่งครับ <laughs> ยูโรสเต็ปนะฮะจะไปถึงแอฟริกาใต้แล้วไม่ใช่ยูโรนะฮะ
เลยครับเลยไปเยอะ
เลยไปเยอะครับ <laughs> โอเคครับ เอาครับ ดูเกมกันต่อครับนาจา แยบออกมาลูกนี้ข้ามมาขึ้นให้เพื่อนสวยครับลูกนี้ ส่งลงชูลงไปครับ และ2คะแนนลองส่องดูไม่ได้ครับเสมอกัน6-6ครับ
สูสีมากครับพี่นัทครับ คู่นี้ผ่านไปครึ่งทางยังเสมอกัน6-6ครับดาจาครับเช็คบอลเจอกับเติ้ลครับ แล้ว แต่ลูกนี้ซุง ชุดไม่ลงครับแหมเป็นทาง เติ้ล rebound ได้ครับ แล้วเป็นบอลของทาง สาธิตมสวครับบอลออกเติ้ลครับ นาจาครับเช็คบอลครับ เลี้ยงป่าเข้าไปหลุดเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับขึ้นนำครับสาธิตมสวครับเป็น7-6ครับ เพชรครับเพชรหาจังหวะอยู่โดนนาจาประกบ กรรมการบอกว่า นาจาเสียฟาวครับ ยังเป็นบอลของทาง วัดสุทธารามครับ
นาจาไปแบบไปดันเพชรเลยครับ แล้วก็มัธยมสุทธารามจะได้เปิดมา บอสตันมาที่เพชรเพชรข้ามบอลลูกนี้วางโอ้โหเกือบลงครับได้ ชูจุดโทษแล้วครับโดนฟาวล์ครับ ดูครับ ข้ามมาเนี่ยโอ้โหมือไม้เต็มเลยครับ โอ้ ครับ เอาครับ จะชูตครับ ไม่ลงครับ rebound ได้โดยทางด้านของบอสจะข้ามบอลแล้วก็ให้ลูกนี้พี่กะโหลเรียบร้อยโอ้โหนี่ประสานงานกันได้ยอดเยี่ยมแม่ผมจะเรียบร้อยอยู่เรื่อยเลยครับเห็นว่าชูสครับ
ใจกว้างเป็นแม่น้ำครับเมื่อกี้
ครับ
ขึ้นได้ไม่ขึ้นส่งให้เพื่อนแหมเพื่อนก็พลาดไปนิดหนึ่งครับเพชรได้ฟาวครับ
นะครับก็เป็น step แล้วครับถ้าอย่างนี้ก็ต้องหลอกจังหวะหนึ่งครับแล้วพอลงมาเนี่ยเรารู้แน่ได้ฟาวล์ก็ขึ้นไปเลยครับสวนขึ้นไป ได้ฟาวล์ครับ
เปลี่ยนชุบลูกโทษครับ ลงไม้ลงไปครับเสมอเป็น7-7ครับ
เอาครับ มาดูเกมกันต่อแล้ว spin move ลูกนี้วางไม่ลงครับ เปลี่ยนตัวนะครับลงมา ตอนนี้ใน สนามกำลังจะชูต ลูกโทษครับโดยน้องหนาว ไม่ลงครับ rebound ได้เอาโดนเกี่ยวบอลไว้หรือเปล่า น้องบอสตันให้มาที่เติ้ลแหวกเข้าไปคืนมาบอสตันหลอกจังหวะหนึ่งให้แม่จะให้เพื่อนแล้วช็อตคล็อกมันจะหมดแล้วฮะ เรียบร้อยครับช็อตคล็อกหมดก่อนครับ
เพนี้ครับสาธิตมสวป้องกันดีครับ
ครับ
ทำให้ทาง วัดสุทธาครับ โดน shot clock violation ครับมาครับนาจาครับบุกครับ แล้วยัดให้เพื่อนลูกนี้โดนปัดได้ครับ แล้วยัง หาจังหวะอยู่ครับยังไม่ได้ยัดมาให้เพื่อนจังหวะนี้หมด shot clock violation เหมือนกันครับหนาวขึ้นไม่ทันครับ
แม่นะครับ ใช้เวลากันครบหมดเลยครับสองทีมนะฮะ สองทีติดครับ จะข้ามบอลลูกนี้ แล้วให้มายังไงครับแย้มออกมา ให้มาลูกนี้ชูดไม่ลงครับ ยังไงครับจะแยบเข้ามาเอ้ายังได้บอลอยู่ และเติ้ลไม่ลง rebound ได้โดยทางด้านบอสออกมาให้นาจาหยอดเข้าไปข้างในขึ้นลูกนี้ได้ฟาวครับต้องหนาวฮะ
ได้ฟาวครับ
ดูครับนี่ครับหลอกจังหวะหนึ่งโดดทุกคนครับ <laughs> แม่ลงมาสวนขึ้นไปก็ได้ฟาวครับ
โอ้ นอกจากคะแนนสูสีครับฟาวนี่ก็ฟาวคนละ6 ครั้งแล้วครับพี่นัทครับ
<laughs> ครับ
สาธิตมศวครับหนาวชุดลูกโทษครับ
ต้องชมทั้งสองทีมครับเล่นได้อย่างเต็มที่ครับนัดนี้แม้ว่าจะไม่มีผลกับรายการนี้แล้วครับ
เสมอกัน8-8ครับ มาครับ ปลื้มครับเช็คบอลเพื่อนมาสกรีนให้แล้วเอาบอล หลุดครับ ต้องเล่นกันใหม่ครับจังหวะนี้ขึ้น jump shoot ลงไปครับเป็นคะแนนของทาง บอสตันครับ แล้วจะเอาคืนเลยไหมโอ้ยโดนบล็อกได้ครับแต่ก็เสียฟาวล์ครับ
จังหวะข้ามมานี่มากันสองคนเลยครับ น้องบอสชูจุดโทษไม่ลงครับ เหลืออีกลูกนึงครับเพราะฟาวล์7แล้ว ลูกนึงครับ <laughs> มันก็ฉอกออกมาจากห่วงครับ นาจาให้มาข้างใน แล้วคืนให้นาจายิง2คะแนนบอลมันเช็ดห่วงครับ ออกไปก่อนครับ
เป็นบอลของทางวัดสุทธารามครับ ได้เช็คบอลครับ ปลื้มครับเจอนาจาครับ ปลื้มให้เพชรครับกลับมาที่ปลื้มครับปลื้มโยกหลอกแล้วข้ามตรงนี้ไม่ลงครับเพชรจะ rebound ไม่ได้ครับ บอลมาถึงนาจาครับ นาจาดีดให้สูงครับ สูงหาจังหวะอยู่ แล้วข้ามตรงนี้ ลงไปครับตีเสมอครับ
แล้วขึ้น จะเอาคืนครับแต่ว่ามันเลยห่วงไปแล้วก็ขึ้นลูกนี้อ้าวโดนป้องกันไม่ได้ยังไงฮะยังไม่ยอมกันเอาครับโดนบอลแล้วครับเอาไขว้มา ลูกนี้ทางด้านซุงออกมายังไงเสมอกัน9-9ขึ้นลูกนี้ไม่ลง rebound ได้โดยเพชร ยังไงครับบอสตันขอบอลอยู่บอสตันได้บอลข้ามบอลลูกนี้ครับ เอาครับ ยังไงครับเพชรเวลา shot clock จะหมดแล้วครับแล้วก็แย่งบอลได้ เป็นสาธิตมสวครับ30 วิสุดท้าย โยกครับแล้วข้ามไปเส้นหลังแล้วจะเลมันไม่มีมุมครับ ออกมาด้านนอก แหมลูกนี้ครับโอ้โหจะชูดดื้อๆได้ยังไงครับผมยืนอยู่ครับทางด้านหนาวบอกโอ้โหหันมาชูดต่อหน้าอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับ
มันง่ายไปครับ
โอ้โหฮะมันง่ายไปเกินไปครับแล้วเป็นเวลานอกครับ
กะ ภาษาเราก็กะว่าจะยิงให้หน้าไหมครับ
<laughs> แสกหน้านะ
ใครจะยอมครับ
ไม่น่า
นี่ครับผู้ตัดสินของเราครับ
ผู้ตัด ยืนรออยู่แล้วผู้ตัดสิน เอาครับเหลือเวลาอีก10 กว่าวินาทีครับเสมอกันอยู่ครับตอนนี้
ยังมองไม่ออกครับคู่นี้ มาครับวัดสุทธารามครับ ขึ้นเพชรลูกนี้ บอลออกครับแต่ยังเป็นของทาง เป็น shot clock violation ครับ บอลกลับมาที่สาธิตมสวครับเหลือ 8.4 วินาทีครับ
เอาครับ
หนาวครับแหมหนาว ให้นาจาครับนาจาจะแหวกขึ้นไปครับได้ไหมโอ้ไม่ได้ติดขอบห่วงครับ ดีลงมาก่อนครับ แล้ว โอ้โหจูนไม่ทันครับเสมอกันไป9-9ครับ
แน่นอน โอ้โหนะครับ ผมภาคกับแอดเอกเนี่ยมาโดนนะครับเป็นครั้งแรกนะฮะ
ครับผม
ที่จะได้ต่อเวลาพิเศษนะครับ ดูครับ
กรรมการครับ ปรึกษากันอยู่ครับ
นี่ครับ จังหวะข้ามบอลนี่ ขึ้นไปบางทีก็ไม่ฟาวก็ลงเลยครับต้องส่ง
ต่อเวลานะครับใครได้2คะแนนก่อนชนะไปเลยครับ ต้องมาดูนะครับว่า ใครจะชนะเกมนี้ไปได้ครับเป็นบอสครับได้เช็คบอลก่อนครับ แล้วจะแหวกเข้าไปวางลูกนี้ไม่ลงครับ บอลยังอยู่ที่ทางสาธิตมสวครับซูมแหวกขึ้นไป double cut ไม่ลงอีกครับเพชร rebound ได้ดีดมาให้เพื่อนแล้ว floater ลูกนี้หมุนเลยครับ บอลมาอยู่ที่ซุงครับ หนาวครับโพสแล้วดันแล้วยัดให้ลูกนี้บอสครับเรียบร้อยครับนำ1-0ครับแต้มเป็น10-9ครับ
และจังหวะนี้ก็เป็นทางด้านของวัดสุทธารามยิง2คะแนนแม่ หวังกันจะจบเลยครับน้องเพชร แต่มันไม่ลงครับ ครับ เป็นบอลของสาธิตมสวครับข้ามบอลลูกนี้ต้องการอีกคะแนนเดียว บอลออกไปครับ บุกต่อครับ บุกต่อครับตอนนี้ shot clock เหลือ9วินาทีครับ ดูครับจะทำยังไงครับหนาว หนาวให้มาที่ซุง ยังอยู่ด้านนอกกันอยู่และเหลือเวลาอีกประมาณ3วิ shot clock เรียบร้อยเลยครับแม่2คะแนนก่อนนะครับ ทางด้านสาธิตมศวชนะไป 11-9 ครับ
จังหวะสุดท้ายครับซุงเฟกหลอกสวยครับก่อนชิงแป้นลงไปครับ ให้สาธิตมศวชนะไปได้ครับ นี่ไฮไลท์ครับ จังหวะโยกหลอกครับของทางปลื้มครับ แล้วนาจาลูกนี้ครับดีดมาให้หนาว แล้วต่อมาที่ซุงครับ ลูกยิงของทางบอสตันครับ ซุงครับจังหวะโยกหลอกแล้ววางลูกนี้ครับ ซุงครับ ชิงแป้นง่ายๆลงไปครับเป็นชัยชนะของทาง สาธิตมศวครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ